สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคย วันนี้วันที่ 6 นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม นะครับมาดูการขุด ของทีมงานของเรานะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับให้ ได้มาชม นะครับเพราะว่าเมื่อวานผม ไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนที่เราจะทำการขุดทุกครั้งนะครับก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเข้าใจนะครับเรื่องรายละเอียดการขุดของเรานะครับเราจะ เน้นความสำคัญของลูกค้านะครับ เราก็จะมาแยกหน้าดินนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ แยกหน้าดินไว้ นะครับเพื่อประโยชน์ การปลูกต้นไม้นะครับ มีหลายคนหลายท่านนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า ส่วนที่ปลูกต้นไม้นะครับ จะ วางหน้าดินไว้ตรงไหนถึงจะปลูกต้นไม้แล้วสวยนะครับ ก็สองข้างเลยนะครับส่วนมากตรงกลางจะไม่ได้ปลูกอะไรจะ ทำเป็นทางเดินทั่วไป เราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนะครับการขุดก็สำคัญนะครับ การขุดก็สำคัญมากเลยนะครับ คนขุดต้องเข้าใจในการ วิธีการ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรด้วยนะครับแล้วก็มาดูการแยกหน้าดินไว้ ช่วงระหว่างนะครับที่ปลูกต้นไม้ก็จะ แยกหน้าดินไว้ต่างหากนะครับพอปลูกต้นไม้แนวไหนนะครับเราก็จะรู้เพราะว่า เรา ใส่ใจนะครับ ในการขุดนะครับเราก็มานี่นะครับ แยกหน้าดินไว้สองข้าง นะครับเพื่อที่จะ ไว้ปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังหาข้อมูลก็ อย่าลืมกดติดตามชมได้นะครับติดตามผลงานของเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับจะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ ว่าการขุดของเราเป็นยังไงนะครับ จากประสบการณ์ที่ เราได้ทำสวน มาเองนะครับเราก็เลยเอา ประสบการณ์ จุดตรงนี้นะครับมา บอกเล่านะครับ FC หรือว่าท่านผู้ชมที่ กำลังจะ หาข้อมูลในการขุดโคกหนองนานั่นเองนะครับ ทางทีมงานของเราก็ เลยตระหนักเห็นความสำคัญในจุดตรงนี้มากนะครับเราก็เลย ต้องแยกหน้าดินไว้นะครับ ที่สวน ของเรานะครับก็ได้ทำการแยกหน้าดินไว้เช่นกันนะครับเพราะว่าที่เราปลูกไปแล้วนะครับคือ ได้ผลดีนะครับก็เลย เราเอา ประสบการณ์จากจุดตรงนั้นนะครับมา ทำให้ ลูกค้านั่นเองนะครับนี่ นะครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะแยกนะครับหน้าดินแล้วก็จะมีเศษฟางเศษอะไรต่างๆนะครับส่วนตรงกลางก็ จะเป็นดินที่เราขุดออกมาจากบ่อนะครับแล้วก็จะมาเททำเป็นหลังคันตรงกลางนะครับก็จะ ดินที่ อยู่ก้นสระก็จะไม่ค่อยจะมี ประสิทธิภาพในการปลูกต้นไม้เท่าไหร่เราก็เลย เห็นความสำคัญในจุดตรงนี้นะครับ ที่เราได้แยกนะครับก็เพื่อต้องการให้ ปลูกต้นไม้สวยงาม เร็วขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่ประหยัด ปุ๋ยในการปลูกนะครับ ครั้งแรกนะครับก็ จะง่าย ในการปลูกต้นไม้หรือว่า ในการดูแล นะครับ นี่ครับ ก็ทำการแยกหน้าดินไว้แล้วนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะ ทำ ทุกๆพื้นที่นะครับ เพื่อให้ความสำคัญกับลูกค้านั่นเองนะครับ เราเล็งเห็นนะครับว่านะครับ ประหยัด ช่วยประหยัดนะครับในการซื้อปุ๋ย มาปลูกต้นไม้นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นคันแดนนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกกล้วยปลูกอะไรพอดีในจุด ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น รั้วในอนาคตนะครับ ก็ด้านนู้นก็เช่นกันนะครับตรงกลางก็จะเป็น ทางที่ รถเดินนะครับหรือว่า ไว้ ให้รถ พาหนะนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็แยกเศษฟางเศษหญ้าไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ปลูกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการขุดหรือว่าเอาไปเป็นข้อมูลในการทำนั่นเองนะครับ ให้หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ได้ชมนะครับ และเข้าใจในการขุดนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการขุดครั้งแรกนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ แล้วก็แยกหน้าดินนะครับ เป็นสำคัญนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นความรู้นะครับ เพื่อที่จะช่วยประหยัดงบนะครับ ในการซื้อปุ๋ยนะครับ ที่เราต้องเอามารองพื้นมาปลูกนะครับ ต้นไม้หน้าดินคือสิ่งสำคัญนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เศษฟางในอนาคตนะครับ ก็จะย่อยสลายก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ในกรณีที่เผาเศษฟางทิ้งเท่ากับเผาปุ๋ยทิ้งนั่นเองนะครับ หลายกระสอบเลยทีเดียวนะครับ บางคนบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันเกะกะมันไถไม่เข้านะครับ แต่ที่จริงแล้วเท่ากับเผาปุ๋ย โดยปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นการย่อยสลายที่ดีมากนะครับ ดีกว่าปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบถ้าเราไถไว้ทุกปีทุกปีนะครับ มันก็จะสะสมเป็นจุลินทรีย์และทำให้ดินร่วนนะครับ ในอนาคตนั่นเองนะครับ ถ้าเราเผาทิ้งแล้วไปซื้อปุ๋ยเคมีมานะครับ ผมว่าเทียบเท่ากับปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้นะครับ มีแร่ธาตุทำให้ดินร่วนมากกว่า การที่ซื้อปุ๋ยเคมีมานะครับ ดินจะกระด้างแข็งนะครับ อาจจะไม่สวยได้ทน เหมือนการเผากลบตอซังหรือว่าเศษฟางนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขวัญใจโคกหนองนานะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุด ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับที่ติดตามชมผลงานของเราด้วยดีเสมอมาขอบคุณสวัสดีครับ